สวัสดีครับทุกคนเช้าวันนี้7 โมงตรงนะครับ ได้รับภารกิจสำรวจวังนะวังอยู่ข้างหลังวังอยู่ข้างหลัง วันนี้ มากัน3คนมีผมโจนะโจชิงหลิวย้ายบ้าน นะฮะแล้วก็พี่คิวเพิ่งถึงแม่กลองเดี๋ยวรอพี่คิวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าหมายเลยนะ วันนี้สำรวจวังถ้าไม่มีตัวนะพูดถึงนะถ้าไม่มีตัวเดี๋ยวเราย้ายไปอีกวังหนึ่งนะครับ บ่อนี้ก็แห้วมาแล้ว2 ครั้งเดี๋ยวจะ ได้มีโอกาสไปล้างแค้นมันหรือเปล่านะเพราะพี่คิวเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนนะได้ไซส์12 โลไป เราต้องได้มั้งสิใช่ไหมเราต้องได้มั้งสิไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าหมายนี้ไม่มีตัวนะถ้าหมายนี้ไม่มีตัวเดี๋ยวเราไป อีกหมายหนึ่งนะครับ ไป วังนี้ก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มันได้ยาว เราสำรวจกันไปเรื่อยๆนะเหยื่อที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็น micro jig นะ micro jig 7 กรัม ส่วนโจก็จะคอปักนะฮะ น้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ยโจ ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
กี้ก็ได้ไอ้อะไรนะ
ตอด
ตอสครับ
กัดไปโคจิก10 กรัมเลยอะ
อืม ปึ๊ก
<laughs>
ปึ๊กว่าเบา เคาะแล้วก็ ปล่อยจมเคาะปล่อยจม ไม่ได้เคาะที่ เคาะแล้วก็ปล่อยจมถึงนะพื้นเลย
เอาจริงๆผมก็โดนนะแต่ไม่รู้ปลาอะไรไงแต่ว่าตอนนั้นเป็นคอปัก น่าจะมีนะน่าจะมีของใหญ่อยู่ แต่น้อยตัวมาก เดี๋ยวเราสำรวจกันต่อนะเดี๋ยวเราไปหาตัวกันต่อ ตรงนั้นเมื่อกี้ปล่อยนะ ไป
นะครับ ไอ้ตอสยักษ์ครับ
<laughs> ตัวก็ใหญ่
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ กอมาช้าๆเขาเรียกเหยื่ออะไรปักเหรอ
ปักที่กำลังจะวางขายในเร็วๆนี้ ทำไมคนอื่นเขาใช้เขาโดนวะกูใช้ไม่โดนวะ
อุ้ยกัดมือ
<laughs> ใหญ่อยู่นะ
ตอสยักษ์ตอสยักษ์ เมื่อกี้มันกัดปึ๊กไปทิ้ง ไปทิ้งไม่โดน ปั่นกอมาช้าอีกทีนึงอ้าว โดนเฉย
<laughs> ซ้ำวะ โอ้ยกระพงใหญ่
หวานอีกเหรอหวานอีกวะ
หวานหวานอีกหวานอีกหวานได้อีกก็หวาน บ่อโล่งๆใจเย็นๆ โจอีกแล้ววันนี้เขาหล่อจริงๆวันนี้วันของเขาเลยนะ
สายหน้าเราบาง
สายหน้าเราบางหวานได้อีกหวานเลย สายหน้าแค่20เองไม่ใช่เหรอ
เออ เต้นดุบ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 เลย
เดินตามเลยไหมไกลเกินเดินตามได้นะ ต้องเดินตามนะเพราะว่ามันทำเลมันค่อนข้างจะรกนะฮะ ให้ดูความเถื่อนให้ดูความเถื่อน
เอาเรื่องครับ
พี่คิวไม่รู้นะ พี่คิว ไปไหนละครึ่งบ่อ
อืม บ้าบอ เสียงเสื่องสั่นหมดเลย อุ้ยเหี้ยตัวเบลอเลย
อุ้ยจังหวะกระโดดนี่แหละน่ากลัวสุดแล้ว
มีปลานะครับ
โอ้หลังจากตามกันตั้งแต่เช้านะ
ใจสั่นมาเลยวะ
โอ้ยังไปอีกเหรอ อันนี้กินอะไรครับเนี่ย
ไมโครจิก10 กรัมครับ เหยื่อติ๊กกี้ครับ
เหยื่อยืมได้ผลเสมอ เริ่มลอยละ มาเอาขึ้นเลย อย่า พยายามอย่าชูคันมากนะเพราะว่า ไอตอนที่มันเขาเรียกอะไรอะตัวมันอยู่ปิ่มๆน้ำอะมันจะกระโดด
กระโดด อ๋อ สะบัดนะ
ใช่
สะบัดหลุดเลยเหรอ
ใช่ อีกทีนึงก็ตอนเห็นคนนี่แหละ ต้องระวังให้ดี ตอนเห็นคนจะสะบัดเลยอะ เลดลอตกรีส กระดกเบาๆใช่ไหม
ฮะ
กระดกเบาๆใช่ไหม
เบา
จังหวะตะแคงตัวเนี่ยน่ากลัวสุดแล้ว
หึ
ใช่ไหมปึ๊ดเลยนะ
เสียวเสียว
เติมเบรกนะ
ไม่มีอะไรเสียวไปกว่านี้แล้ว เขาเอามาปล่อยมันมาเข้ามาธรรมชาติป่ะ
เข้ามาธรรมชาติเขาไม่เคยปล่อยปลา จบภารกิจ สำรวจวังรกร้างนะ
อย่างนี้ต้องเอาขึ้นมาก่อน
<laughs> เติมเบรกนะ อีกทีหนึ่งจะตอนเห็นคนนี่แหละ เสียวตอนนี่แหละตอนอยู่ใกล้ๆเนี่ย เริ่มจูงได้แล้วใช่ไหม
อืม
จูงได้ก็จูงเข้ามา
ตัวเล็กนะครับ
ไม่เล็กนะฮะเนี่ย โอ้ยติดตะขอเดียวซะด้วย เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ <laughs> ที่กลัวอยู่อ่ะ
วิ่งอยู่นู่นด้วยนะ
<laughs> อืม
กระพงตัวแรกในชีวิตครับเอาจริงดิ
โหใหญ่กว่ากล้องเลย
เอาจริงดิ จริงพี่
ตัวแรกในชีวิตของมันเลย
ตัวแรกเลย สุดยอด
พาไปแห้วมาเยอะนะจริงๆพาโจออกตกกระพงบ่อยนะแต่ว่า มันก็โดนตัวแหละมันหลุด <laughs> ไอโจก็ออกตกเองบ้างใช่ไหม
ฮะ
ไหนดูตัวชัดๆหน่อย
อุ๊ย
โอ
อืม้ ตัวแรกครับ
ด้วยเหยื่อยืม <laughs> ให้เครดิตเหยื่อกูด้วย
อย่ายืมเข้ามาด้วยดิ สุดจริงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนนะขอถ่ายรูปก่อน
ครับบอกเลยครับ
โอ้ คัดช็อตแรกยังไม่เท่าไหร่เลย โดนอีกแล้ว
เราหาตั้งแต่เช้าไม่เจอ
ไหนฟังเสียงกรี๊ดหน่อย ฟังเสียงกรี๊ดหน่อย
โหจังหวะแม่งไล่มาเลยนะเมื่อกี้
เออเห็นตัวเลยก็ยังถามอยู่เอ้ยมันหนีอะไรมาวะ <laughs> ตูม
เริ่มล่าแล้ว 3 โมงยัง
บ่ายจะบ่าย 3แล้วพี่
นี่ไงเริ่มล่าแล้ว
อุ้ยอุ้ย
มีสายมีสายมีสายใจเย็นปล่อยวิ่งไปเลย
บ่อโล่งๆบ่อโล่งๆ
นู่นนะตรงนู้น
หวังโล่งไม่ต้องกลัว
ไม่โล่งแต่ลึกเอ้ยโล่งโล่งแต่ลึก
สายเป็นแผลแล้วดีมั้งเงี้ย
เอาสายเป็นแผลแล้ว
ไม่เป็นไรเล่นไหม
คุยได้หน่อยอยู่
เล่นไหมปั๊มก็ขาดถ้าใส่เป็นแผลไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่เป็นไร
จะขาดให้มันขาดถ้าปั๊มก็ขาด
นี่นะมึงนะ
อุ้ยหลุดไปแล้ว
เอาจริงดิ
หลุดไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
พืดออกไปเลย
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ไม่เป็นไรผมได้ตัวนะครับ
โอ้
ดีใจแล้ว
ยขิงว่ะ มีคนขิงว่ะ นี่ถามคนได้คนแรก เป็นไงบ้างครับพี่คิว
ผมเละเทะครับ <laughs> ผมเละเทะจัดครับ
<laughs> เดี๋ยวบอกให้ผมชวนตกเหยื่อสดนะไม่เอา <laughs> แกเดินของแกอยู่ทั้งวันนะไม่โดน
โดนแต่มันหลุดว่ะเฮ้ย
<laughs> ไปไปไปเดี๋ยวเราหากันตัวกันต่อเลยนะครับผม เห็นเพื่อนได้แล้วก็ดีใจแล้ว เราแค่พาเพื่อนมาเฉยๆเนี่ยจังหวะนี้หนีเนี่ยน่ากลัว เออตัวเดิมป่าวะ สามแล้วนะมึงอะ
ปึ๊กไปเลยอะ
เอา gripper กูไปไหนวะ เอาอยู่นี่
หวานเลยอะ
หวานเลยหวานเลยไม่ต้องห่วง เลดสล็อต
เอาเรื่อง
ลองขอถึงพื้นปะ
ไม่ถึงนะพี่
มันไม่ลงพื้นจริงๆนี่พี่ว่าแหละ
เหมือนแบบกลางๆน้ำอ่ะเคาะมาตึกตึก ตึกตึกปล่อยจมตึกตึกปล่อยจม
ไปบ้าเลย คุณบ่าย 3ผมกลับแล้วนะ
เนี่ย เอาขึ้นมาเดี๋ยวจะโทรหามันแล้วบอกไม่ไปแล้วนะ5 โมง
<laughs> ส่งรูปให้มันดูยัง
ยังเลยส่งมายังอะ
เออเดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้ก่อน
ยังวนๆไป
เริ่มจูงได้ยัง ยังอีกเหรอ โอ้ไปต่ออีกโอ้ โหตัวนี้น่าจะมี15ว่าไปก่อนว่าไปก่อน <laughs> ว่าไปก่อน
โอ้ยแค่นี้ยังมันแล้วอะ แล้วของพี่คิวที่โดนวันนั้นนะ
พี่คิวโดนไซส์12อ่ะแล้วอยู่คนเดียวด้วยไม่มีใครช่วยด้วย
ไม่อยากจะพูด มาแล้วมา
เอ้ยเมื่อกี้เจ้าของเขาโทรมาบอกว่าให้ช่างออกโลละ200
เอาตัวเดียว
<laughs> ห้ามปล่อยเขาว่าอย่างเงี้ย
ปล่อยด้วย
<laughs>
ได้ ไปกู้ตังค์เข้ามาก่อน
ดีๆนะอย่าดีๆนะอย่าตั้งคันขึ้นสูงเกินนะ กระโดดสะบัดเลยนะทำไปเล่นไป ไหวไหม ทำไมไหวเดิน หาที่โล่งๆให้หน่อย
ไหนอะ
นี่แหละ เอาตรงนี้ก็ได้โล่งอยู่ เปลี่ยนมือกัน
คุ้มแล้ว ชุดนี้ 4,000
ชุดกูเป็นหมื่นไม่มีความหมายเลย <laughs> มีไว้ขิงเฉย
ไม่จริง
ๆยังจะไปต่ออีก เถียงเก่ง เดี๋ยวขอคัดก่อนแล้วกันนะครับพอดีรู้สึกว่ามันจะ กินเวลาคลิปไปเยอะ
ได้อีกแล้วครับตัวที่สอง ไอ้ตัวที่สามตัวที่สองหลุดนี่โอ้โห ของจริงอะวันเนี้ย
วันของเขาจริงๆนะฮะตัวที่สองในชีวิตนะ
ใช่ ยอดเลย
โหนี่พาเพื่อนมาเปิดซิงเลยนี่หว่าเดี๋ยวดูก่อนเข้ายังไงโอ้ยเข้าตะขอคู่เลยนะ
สองขอ
เข้าสองตะขอเลย ถึงว่าไม่หลุด
แน่นตับ
แน่นตับ โอเค
นี่เลย
เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาตัวกันต่อ
เอาตอนนี้ พี่คิวได้ปลาแล้วนะครับ
สู้ๆ <laughs> คุ้มกับที่เดินทั้งวัน <laughs> ไม่รู้จะอยู่หรือไป โอ้ยอมให้จุง มีสายอยู่มีสายอยู่ สองนะจะถึง แต่ว่าลงคอกันเลยทีเดียว
<laughs> เอาอะไรตีอะพี่
ไมโครแหละ
ไมโครจิกเหรอ
โคครับ ไมโครจีนครับ
ไมโครจีน โอ้ย
อย่าไปเก่งเยอะอย่าไปเก่งเยอะเดี๋ยวอดแดก <laughs> เดี๋ยวอดรับประทานอย่าไปเก่งเยอะ น่าจะลงคอฮะตัวนี้ น่าจะโอเคที่สุดแล้ว <laughs> เช้ามาหลุด <laughs> บ่ายมาหลุด
<laughs>
<laughs> เย็นมา
โอ้ย
ไม่รู้จะเป็นยังไง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
มีสามครับโอ้สอง เรียบร้อยบอกแล้วตัวนี้ลงคอ
เกมไวเกมไว
ผมเยอะแปลกๆเดี๋ยวยูทูบเบอร์ด่าผมอีก
<laughs>
ผมเป็นคนข้ออ่อนครับ <laughs> อุ้ยไม่ลงคอวะ เกี่ยว
ได้พี่
โอ้ยใกล้เคียงสอง
โอ้ยมาแล้ว
ไมโครจิกจีน
นี่เป็นไง <laughs> เอา คุณติ๊กทำอะไรอยู่ครับ
พาเพื่อนมาตกปลาเลย
เต็มคอเลย
เพื่อนได้แล้วก็ดีใจแล้ว
เช้าผมหลุดไปสองนะโอ้ยพีตวงโอ้ยพีตวงแล้วก็กุเลากัด micro jig เหมือนกัน หลุด <laughs> ชีวิตไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพิ่งจะได้ข้าวนี้แหละ
สุดยอดเลย
ตื่นตั้งแต่6 โมง
<laughs>
ก็ จากที่ทุกคนเห็นนะ แหมพี่คิวก็โดน ไอ้โจมาตกครั้งแรก ก็โดน
โดนไปสองสามแล้ว
ผมที่ตกวังนะกล้าพูดเลยนะ ตกวังมาเป็นปีอะ ไม่โดน โดนทักไปทีเดียวเมื่อเช้าหนักๆทีเดียวจริงๆแล้วก็เงียบไปเลย นี่ไงเชี่ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดโอ้โห วัดแรงอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
กูเล่า
เหรอ
ผมโดนกูเล่าอ่ะ
เรียบร้อย
เนี่ยสีเดียวกันกำลังจะพูดว่าใช้เหยื่อสีเดียวกันกับหอยโจเลยนะ ไมโครจิก10 กรัมโหสั่น
สีแดง แดงท้องเหลือง
เลย
สั่นเลย
สั่นเลย เก่งจริงอย่าเล่นทีเผลอดิวะ
เอาไหมเอาไหม
ไปเดี๋ยวเราไปตามชมกันต่อนะเดี๋ยวเราไปตามชมกันต่อ โอ้ โหเบรกหวานไปด้วยเมื่อกี้ แต่ถ้าดึงตรงนี้มันตึงดีนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยกู
ทำไมไม่ดูไป
ไอโจก่อ2พีคิวก่อ1แต่ละตัวนี่งามๆทั้งนั้น
ถึงวะโอ้ยถึงเว้ย
ถึงกลางฝูงเลย
ปล่อยจมก่อน
คอมสายเดี๋ยวเผื่อวัดปลา ไอ้กูไม่เท่าไหร่กูอยู่บน <laughs> มึงอยู่ล่างจะบาดสายกันขาดซะ
เย็นๆเลยจะได้
เอาไม่โทรบอกไอ้เบนก่อนเดี๋ยวก็นี่กันอีก
ไลน์บอกไปแล้ว
ไลน์บอกไปแล้ว